พุทธศาสตร์ของใครๆได้หลาย สิงห์สองเมืองเป็นผู้สร้างสรรค์ของที่เมืองจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป โอ้ยมาคืออ่อนแอกันเนาะ
เงินหลายเงินเยอะ
อ่อนแอนะครับ
ไปกัน
อาบาออกมาเออ
ไป โอ้ยไปเดี๋ยวพอ หลุดพอยอมเลย
อ่อนแอเหลือเกิน
โน้มตัวไหลเลย
ชั่วโมงขอที่นั่นจงโชคดีสามสองหนึ่งไป
สราชวงศ์
ต่อเขาต่อเขา เต้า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  ย้อนค่อยๆย้อนค่อยๆไปได้อยู่เด้อ อย่าประมาทนะ ย้อนหน่อยๆครับ ลากไปเรื่อยๆ โอ้พอโจดี กำลังไปสี่สิบ ดูกันไปเรื่อยๆ สี่สิบแปด สมควร
ขออีกนาทีหนึ่งลูกขออีกนาทีหนึ่ง เฮ้ยขออีกนาทีหนึ่งพวง
สามสิบ
เอาไปลูกเอาไปเอาไปสามสิบแล้วบ่ สามสิบกินเลย
ยี่สิบ
เอาไปลูกเอาไปเอาไปเอาไป
ขาว สามสิบ โอ้โห สี่สิบผ่านไป โอ้โหโอ้โห ยังทำไม่ได้อยู่กลางอากาศนะครับ ตามมา เออ สามห้าห้า
สามห้าห้า
เป็นทางท่านนายกบัญชานะครับของทีมงานบ้างสันติสุข
แข่งกันหัววันเลย โอ้ เบาเด้อเด้อ เบานะเบานะ เหลือผ้าปากตูนตะเกียงนะเจ้า
น่าจะ น่าจะค่ำ แบ่งความพิจารณา เก้าโมงครึ่งทุ่งนางบวกพร้อมรับเสมอ เก้าโมงครึ่งถ้าไม่ทัน ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกไกลๆได้หลายเพราะฉะนั้นวังสันติสุขจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป โอ้
ตักเลยเพื่อนตักเลย
นี่นี่เลย สวยเลย นี่ละ เงินแบบโอ้นิ่มนวลมากๆนะครับ
ลางลางฟ้า เออยังอยู่กับก้อนกับเสียเว้ยเป็นยังเสียทางหลายลาเลย
โอ้ยเอ้ยมันยั่งเด้อมันเด้อมันจังเกิน ตีลังกา สุดสุด ลดระดับเบาๆ เบิ่งควันเป็นลูกกากบาทท่าน สองร้อยครับหาวิพานได้
ปล่อยโยกปล่อยลดระดับเบาๆครับ สองร้อยแปดสิบพัน เจ้ายังฟังเป่าดาวหน่อยจะคอยลง ให้จงซาซาอย่าลงป่าซาดอนอย่าไปสดสวนมอนเธอสิเสียดอกแนวมอน อย่าไปตกลงถอนในนาทีแม่น้ำใหญ่ น้ำที่ไหลพัดเจ้าเอาไปทางลุ่มเปื่อย กลุ่มควันที่ขวางตัวอยู่นะครับ ยกเบาๆลงเบาๆ
สามร้อยห้าสิบพัน
อะไรว่างสิไรไผ่ โอ้บอวนเลยนะครับสวยงามบอวนเลย ไปเปลี่ยนนี่ไปเปลี่ยนนี่ สวยสวยเปลี่ยนพระนี่
เจ็ดสิบพันไป
ท่านที่นั่งของแอเทวดาเลยครับนาทีของแอเทวดาด้วยทางจุดนะครับนาทีของแอเทวดาเนี่ย แปดสิบผ่านไป
ครับมีใครเตรียม
หนึ่งไทยเปลี่ยนมือครับ หนึ่งไทยเปลี่ยนมือ
เก้าสิบกว่าพันแล้ว
สวยงามมากมาก
สี่ร้อยสิบห้าละ เออสี่ร้อยเก้าละเต็มที่สี่ร้อยเก้า
อ่ะ ยอด
เออแน่นอน
อะไรว่างสีอะไรพาย ระวังระวังว่างละ แน่นอนครับ ทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับ ตามลงแล้ว เออ